มีลาตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอย่างเพลิดเพลินในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาล ทันใดนั้นเองมันก็เหลือบไปเห็นเงาดำขนาดใหญ่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ เมื่อมันสังเกตดีๆก็พบว่าเป็นหมาป่าตัวโตที่กำลังจ้องมองมันด้วยสายตาโหดร้ายและรู้สึกกลัวจนตัวสั่นแต่ด้วยความฉลาดและไหวพริบของมันจึงคิดหาทางออก ลาแกล้งทำเป็นขาเป๋เดินไปหาหมาป่าร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดหมาป่าเห็นท่าทางของลาเช่นนั้นจึงถามว่าเจ้าเป็นอะไรไปทำไมถึงเดินขาเป๋ลาตอบว่าข้าเดินเหยียบน้ำมันเจ็บปวดทรมานมากท่านช่วยดึงน้ำออกให้ข้าหน่อยได้ไหมหมาป่าด้วยความโลภคิดว่าถ้ามันช่วยลาดึงน้ำออกมันก็จะสามารถกินลาตัวนี้เป็นอาหารได้โดยง่ายจึงก้มลงไปใกล้ๆเท้าลาเพื่อดึงน้ำออก ทันใดนั้นลาก็ใช้โอกาสนี้เตะเข้าที่หน้าหมาป่าอย่างแรงเป็นแรงจนหมาป่าร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดลาอาศัยจังหวะนั้นรีบวิ่งหนีสุดชีวิตหมาป่าพยายามวิ่งไล่ตามแต่ลาตัวใหญ่และวิ่งเร็วกว่ามากในที่สุดหมาป่าก็ไล่ตามลาไม่ทันและต้องพ่ายแพ้กลับไปด้วยความอับอาย ลาตัวนี้จึงรอดชีวิตจากหมาป่าได้ด้วยสติปัญญาและไหวพริบของมันเรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่าแม้จะตัวเล็กและอ่อนแอแต่ถ้าเรามีความฉลาดและไหวพริบเราก็สามารถเอาชนะ ศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าได้